มีโอกาสมาเที่ยวแพร่ แล้วหาร้านกาแฟที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ก๊อฟมาแนะนำร้านนี้เลย เป็นที่ไหนกัน เราไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ เล่าเข้มๆไม่เป็นสาระครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ร้านกาแฟแนะนำในจังหวัดแพร่ครับ ก็คือร้าน NaIn Cafe ครับผม หากไปดูรีวิวจาก Google Map นะครับ ก็จะพบว่าที่ร้านนี้นะครับได้รับคะแนนความพึงพอใจอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด คะแนนด้วยกันเลยทีเดียวครับ ร้านนี้นะครับจะแบ่งเป็น สอง โซนด้วยกันครับ จะมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor ครับ ให้ลูกค้าเลือกนั่งได้เลย เรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ ในโซน indoor นี้นะครับก็จะตกแต่งร้านนะครับสไตล์มูจิมูจิแบบญี่ปุ่นครับ วาง layout ไว้ได้ดีเลย ไม่ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดเวลานั่งภายในร้านครับ เมื่อออกมาโซนด้านนอกนะครับ ก็จะพบกับลานน้ำพุและต้นไม้น้อยใหญ่ครับทำให้รู้สึกเหมือนนั่งในสวนที่มีความร่มรื่นสบายใจ จนสามารถนั่งชิลไปเรื่อยๆ แถมยังมีจุดให้เลือกนั่งหลายจุดเลยนะครับ ร้าน NaIn Cafe นะครับจะเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ที่นี่มีเมนูเครื่องดื่ม เค้ก และของหวาน ให้เลือกเยอะแยะหลายเมนูกันเลยทีเดียว มีโอกาสแวะมาเที่ยวกันนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจเล่าเข้มๆไม่เป็นสาระกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ